เลยนะคะ นะคะ แน่นอนเลย คุณครูค่ะ ขอยินดีต้อนรับ ขณะนี้นะคะวงดุริยางค์จากโรงเรียนเดิน มหาวิทยาลัยโรงเรียนบ้านเสียวนะคะ
ค่ะ เราก็ยังได้รับความอนุเคราะห์ที่ดีเสมอมานะคะจากท่านผู้อำนวยการนะคะณรงค์ฤทธิ์แข็งพลังนะคะผู้อำนวยการโรงเรียนไตรมิตรนะคะที่ได้ส่งวงโยธวาทิตสุดยอดฝีมือนะคะมาให้กับน้องๆนะคะลูกๆนักเรียนโรงเรียนบ้านเสียวของเราได้ร่วมเดินขบวนพาเหรดนะคะ
โรงเรียนบ้านเสียวของเรานะคะได้รับความร่วมมือจากวงดุริยางค์โรงเรียนไตรมิตรอย่างดีเสมอมานะคะไม่ว่าโรงเรียนบ้านเสียวจะมีกิจกรรมกีฬา
ค่ะ
ครั้งไหนนะคะโรงเรียนไตรมิตรก็จะมา เดินนำขบวนให้ทุกครั้งเลยค่ะ
ใช่แล้วนะคะค่ะแล้วก็ หลังจากวงโยนะคะก็จะเป็นขบวนนะคะนางป้ายโรงเรียนบ้านเสียวนะคะปีนี้บอกว่ามาในธีมนาคีนะคะเจ้าแม่นาคีนะคะชุดสวยงามในชุดสีแดงนะคะ อ่ะเดี๋ยวขบวนลูกๆอนุบาลนะคะ เดินมาที่ ตรงนี้เลยนะคะอาจจะแชร์นิดนึงนะคะเพราะว่าเมื่อคืนนะคะมีฝนตกนะคะอ่า น้องๆอนุบาลลูกเห็นพี่ๆดรัมเมเยอร์โรงเรียนไหมลูกเดินตามพี่ๆดรัมเมเยอร์โรงเรียนเลยนะคะโอ้โห มีไม้ ถือไม้คทาสวยงามฟุ้งฟิ้งมากเลยนะคะแล้วก็มีป้ายนะคะ เชิญชวนให้หันมาออกกำลังกายนะคะรักสุขภาพนะคะออกกำลังกายให้ร่างกายแข็งแรงนะคะและที่สำคัญนะคะให้ห่างไกลยาเสพติดอีกด้วยนะคะค่ะตอนนี้นะคะท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะก็เริ่มเดินทางมาถึงค่อนข้างเยอะแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นท่านประธานกรรมการสถานศึกษานะคะที่ไม่ได้มาตัวเปล่านะคะวันนี้นะคะท่านมาพร้อมกับน้ำหวานสามร้อยกว่าขวดเลยนะคะค่ะมีไว้ให้บริการให้กับผู้ปกครองทุกท่านนะคะที่มาร่วมงานในวันนี้นะคะ สามารถมาขอได้ที่กองอำนวยการนะคะก็จะมีฝ่ายปฏิคมนะคะรอต้อนรับนะคะผู้ปกครองคนไหนนะคะที่เหนื่อยๆนะคะเดินขบวนมาพร้อมบุตรหลานของท่านนะคะก็สามารถมาดื่มน้ำได้นะคะที่กองอำนวยการได้